โอ้โหนะคะเบลโซ่เป็นกาแฟที่ขายแบบเรียกว่าดีมากๆเลยนะพี่ดิวเนาะอ่ะกี่ร้อยกี่พันคันรถก็ไม่พอขายจริงๆนะคะเพราะว่ากาแฟเบลโซ่เนี่ยนอกจากพี่ดิวพี่อ้วนแล้วก็คนไทยทั่วประเทศที่เขากินกันนะคะมันก็ยังมีส่งออกด้วยแล้วก็เท่าไหร่ก็ไม่พอขายจริงๆนะคะพี่อ้วนอายุ60กว่าแล้วเนาะแล้วก็ทำงานเนี่ยตรากตรำไม่ว่าจะเป็นถ่ายละครถ่ายหนังแล้วก็ชีวิตที่อายุ60กว่าแล้วสายตามันเสื่อมแน่นอนแล้วมันก็เป็นกาแฟที่เราเลือกกินจริงๆนะคะเพราะว่ากาแฟเบลโซ่เนี่ยเป็นกาแฟที่มีสารสกัด29ชนิดนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันไม่ดีนะคะคอเลสเตอรอลไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานคนแก่คนที่อยู่หน้าจอคอมนานๆคนอายุเยอะนะคะคนที่ใช้สายตามากๆต้องกินเลยนะคะเพราะว่าเบลโซ่ตัวเนี้ยมันจะมีเบต้าแคโรทีนนะคะแล้วก็มีเบอร์รี่นะคะแล้วก็มีสารสกัดอีกมากมายหลายตัวนะคะซึ่งช่วยบำรุงสายตาจริงๆนะคะด้วยวัย60กว่าของพี่อ้วนกินกาแฟเบลโซ่มา2ปีกว่าๆบอกเลยว่าตาเนี่ยใสแจ๋วเป็นวัยรุ่นเลยอ่านตัวหนังสือเล็กๆก็ได้อ่านหนังสือตัวใหญ่ๆก็ได้มองไกลๆก็เห็นแล้วชีวิตมีความสุขมากจริงๆนะคะแล้วกาแฟตัวนี้นะคะเป็นอาราบิก้าแท้จากสเปนเลยเพราะฉะนั้นมันจะหอมและมันก็จะอร่อยมากๆอร่อยที่สุดเท่าที่พวกเราเคยกินมานะพี่ดิวเนาะอ่ะอร่อยจริงๆแล้วก็รู้ไหมว่าความอร่อยแบบนี้มันทำให้กาแฟเบลโซ่นะคะครองตลาดในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศจริงๆ